ครับ วิวสวยๆนะครับ ที่จุดชมวิวนะครับ ที่จุดชมวิวจังหวัดพะเยา จะพาชมนะครับ บางส่วน ตรงนี้เลย จุดชมวิวกว๊านพะเยา นู่นครับกว๊านพะเยา ตรงที่ยืนอยู่นี้บ้านปากบอกนะครับ พี่น้อง ตรงนี้จะเป็นที่จุดชมวิวเลย นี่ครับ จะพาชม มีโอกาสก็ไปเที่ยวนะครับ